การแสดงเต็มรูปแบบวงดนตรีวงสดกับพวกเราทีมงานพนันบุญทองเรืองจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ ระบบเสียงดีๆจากสามีเอสซาวซิสเต็มครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนรำวงย้อนยุคในค่ำคืนวันแรก และค่ำคืนที่สองครับผมกับการแสดงดนตรีสดนะครับในช่วงนี้ ช่วงนี้ด้านหน้าเวทีพร้อมกันแล้ว เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับพวกเราทีมงานพลังหนึ่งพลังเดือนจังหวัดฉะเชิงเทราได้แล้วเชิญ แนะนำอาจารย์ดนตรีก่อนแล้วกันครับผมอันดับแรกจานเดินมือกลองครับ พร้อมด้วยจานเจมือเบสและอาจารย์โอมือเปิดชัดครับผม ทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานแดนเพชรโปรโมชั่นจังหวัดสมุทรปราการครับ มาส่งเสียงกันหน่อยเร็ว
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ